โอ้ยยุงกัดค่ะทุกคนยุงเยอะจังเลยเนาะ มันแข็งแล้วไม่ลามันแข็งค่ะไม่ลาน้องภูมิคนเบาๆหน่อยสิน้องภูมิอย่าทำให้มัน วันนี้บรรยากาศดีค่ะ ฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะ รีบหยอดจะได้เสร็จเร็วๆอันนั้นหยอดแล้วลูก ไปแถวใหม่เลยคุณแม่หยอดมาเมื่อกี้ไงมาถึงนั้นแล้วคุณแม่ก็หยุดไว้ ทายางให้มัน น้ำออกเยอะๆนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ นะคะ สวนยางพาราของเราค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน น้องภูมิไปแล้วค่ะหยอด ไปแล้ว ทายางให้มัน น้ำออกเยอะๆนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ นะคะ สวนยางพาราของเราค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน น้องภูมิไปแล้วค่ะหยอด ไปแล้ว ข้ามต้นไปได้เนาะน้องภูมิ ไปไหนแล้วล่ะไปแล้วบอก ไปแล้ว ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้จนจบนะคะ ขอบคุณมากมายจากใจแล้วเราจะหยอดไปต้นโน้นนะคะ ฝั่งโน้นเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า อย่างนะคะอยู่ตรงโน้นค่ะเสื้อสีฟ้าฟ้า ทุกคนเห็นไหมเนาะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังมาหยอดยางนะคะทุกคนนะคะ น้องภูมิก็ช่วยคุณแม่หยอดยางนะคะเก่งมากเลยนะคะ โน่นก็รถซาเล้งของเราที่เราขี่มานะคะขนยางมาด้วย คุณพ่อใหญ่ก็ทำการทาหน้า สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังมาหยอดยางนะคะทุกคนนะคะ น้องภูมิก็ช่วยคุณแม่หยอดยางนะคะเก่งมากเลยนะคะ ยุงกัดไหมน้องภูมิ ยุงเยอะนะคะทุกคน ยุงเยอะมาก โอ้ยยุงกัดค่ะทุกคนยุงเยอะจังเลยเนาะ มันแข็งมันแล้วไม่ล่ะมันแข็งค่ะไม่ล่ะน้องภูมิคนเบาๆหน่อยสิน้องภูมิอย่าทำให้มัน โน่นก็รถซาเล้งของเราที่เราขี่มานะคะขนยางมาด้วย คุณพ่อใหญ่ก็ทำการทานะคะ สวนยางพาราของเราค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน น้องภูมิไปแล้วค่ะหยอด ไปแล้ว ข้ามต้นไปได้เนาะน้องภูมิ ไปไหนแล้วล่ะไปแล้วบอก ไปแล้ว โน่นก็รถซาเล้งของเราที่เราขี่มานะคะขนยางมาด้วย คุณพ่อใหญ่ก็ทำการทาหน้ายาง ทายางให้มัน น้ำออกเยอะๆนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ต้องใส่น้ำขังให้ช่วยนี้เลย มันทำให้ มันอยู่ ต้นไม้ยังไม่ดอก นะคะ สวนยางพาราของเราค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน น้องภูมิไปแล้วค่ะหยอด ไปแล้ว บรรยากาศอยู่ที่ไร่สวนยาง บรรยากาศอยู่ที่ไร่สวนยาง ต้องใส่น้ำขังให้ช่วยนี้เลย มันทำให้ มันอยู่ ต้นไม้ยังไม่ดอก ข้ามต้นไปได้เนาะน้องภูมิ ไปไหนแล้วล่ะไปแล้วบอก ไปแล้วยางนะคะอยู่ตรงนู้นค่ะเสื้อสีฟ้าฟ้า ทุกคนเห็นไหมเนาะ เห็นไหมคะ เราก็ไปหยอดแถวใหม่ไง ต้องใส่น้ำขังให้ช่วยนี้เลย มันทำให้ มันยุง ก็ยังไม่บอก ยุงกัดไหมน้องภูมิ ยุงเยอะนะคะทุกคน ยุงเยอะมาก ข้ามต้นไปได้เนาะน้องภูมิ ไปไหนแล้วล่ะไปแล้วบอก ไปแล้วเราก็ไปหยอดแถวใหม่ไง บรรยากาศอยู่ที่ไร่สวนยาง ต้องใส่น้ำขังให้ช่วยนี้เลย มันทำให้ มันยุง ก็ยังไม่บอก ทาหน้ายาง ข้ามต้นไปได้เนาะน้องภูมิ ไปไหนแล้วล่ะไปแล้วบอก ไปแล้ว สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังมาหยอดยางนะคะทุกคนนะคะ น้องภูมิก็ช่วยคุณแม่หยอดยางนะคะเก่งมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังมาหยอดยางนะคะทุกคนนะคะ น้องภูมิก็ช่วยคุณแม่หยอดยางนะคะเก่งมากเลยนะคะ รีบหยอดจะได้เสร็จเร็วๆอันนั้นหยอดแล้วลูก ไปแถวใหม่เลยคุณแม่หยอดมาเมื่อกี้ไงมาถึงนั้นแล้วคุณแม่ก็หยุดไว้ นะคะ สวนยางพาราของเราค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน น้องภูมิไปแล้วค่ะหยอด ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาหยอดยางนะคะ ทุกคนนะคะ น้องภูมิก็ช่วยคุณแม่หยอดยางนะคะ เก่งมากเลยนะคะ โน่นก็รถซาเล้งของเราที่เราขี่มานะคะ ขนยางมาด้วย คุณพ่อใหญ่ก็ทำการทานะ รีบหยอดจะได้เสร็จเร็วๆ อันนั้นหยอดแล้วลูก ไปแถวใหม่เลย คุณแม่หยอดมาเมื่อกี้ไง มาถึงนั้นแล้วคุณแม่ก็หยุดไว้ ก็เราก็ไปหยอดแถวใหม่ไง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาหยอดยางนะคะ ทุกคนนะคะ น้องภูมิก็ช่วยคุณแม่หยอดยางนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้จนจบนะ